สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ ร.เอกวัฒน์กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ เราอยู่ในช่วงของประวัติคุณมิตรชัยบัญชา ซึ่งผมเอามาแทรกไว้ในตอนท้ายของเรื่องราวที่พี่กิ่งดาวดารณีได้นำเสนอเรื่องของพี่กิ่งดาวกับคุณมิตรชัยบัญชายังไม่จบนะครับเอามิตรมาแทรกตรงนี้เพื่อที่ให้มันกลมกลืนกันแล้วก็เดี๋ยวพอจบเรื่องของพี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชาซึ่งเป็นประวัติของเขาเนี่ยนะก็จะไปต่อด้วยเรื่องของพี่ออสนะฮะพี่ออสกิ่งดาวเนี่ยนะกับพี่เชษฐ์ให้จบไปก็คงจะอีกประมาณสัก10 กว่าตอนที่จะจบเรื่องของทั้งสองท่านนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานอ้าวเราต่อกันด้วยเรื่องของมิตรชัยบัญชาขอย้อนนิดนึงนะครับสำหรับตอนที่แล้ว มันอยู่ปลายๆท่านอาจจะไม่ได้ฟังผมจะขอย้อนกลับมาถึงวันที่9ที่เป็นวันที่เขาจะต้อง รดน้ำศพของคุณมิตรชัยบัญชาครับ วันที่9ตุลาคมพ.ศ. 2513 หนังสือพิมพ์ไทยทุกฉบับพาดหัวข่าวการตายของมิตรชัยบัญชาซึ่งกระจายข่าวไปถึงประเทศญี่ปุ่น ฮ่องกงไต้หวัน ก็คงไปทั่วโลกแหละครับนะฮะหลังจากข่าวการตายของมิตรชัยบัญชาได้แพร่กระจายออกไป นะฮะ ผู้ที่บันทึกไว้ใน Google ซึ่งเป็นประวัติมิตรชัยบัญชาเนี่ยได้เขียนไว้ว่าทรัพย์สินส่วนใหญ่ของมิตรชัยบัญชาแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่อยู่ในบ้านของมิตรชัยบัญชาที่ซอยจันทโรจน์วงศ์นะ ทั้งสามหลังในบ้านเขาเนี่ยนะบ้านนางเลิ้งก็มี จันทโรจน์วงศ์ก็มีบ้านซอยกลางก็มี มันหายไปหมดเลย เขาบอกไม่เหลือเลยแม้สักชุดเดียว ไม่ทราบว่าจะเป็นพี่อู๊ดพี่เทืองหรือว่าคุณกรณ์กลับไปเอาชุดเนี่ยเพื่อที่จะมาใส่ให้พี่เชษฐ์ในวันรดน้ำศพนะ ไม่มี แล้วเขาไปเอามาชุดหนึ่งเป็นชุดทหารอากาศเอามาจากไหนไม่รู้ ไปเอามาใส่ให้ศพของพี่เชษฐ์ นะ ศพของมิตรชัยบัญชาเนี่ยได้ตั้ง บำเพ็ญกุศลที่วัดแคนางเลิ้ง ตั้งแต่วันที่8ตุลาคม 2513 จนครบ100 วัน และใน100 วัน3 เดือนนี้มีเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเนี่ยมีเจ้าภาพสวดทุกคืน พวงหรีดนี่เต็มวัดเลยล่ะ และก็ เล่ากันไว้อย่างนี้นะครับว่า ในวัน รดน้ำศพเนี่ยเขาก็รดน้ำศพมิตรชัยบัญชาตั้งแต่8 โมงเช้าของวันที่9รดน้ำศพไปจนกระทั่งถึง โน่นเลยค่ำเลยทั้งวันเลยคนมาเป็นหมื่นๆมารดน้ำศพ ไม่ได้หยุดเลยเนี่ยคือรถคนต่อคิวเรียงกันนั่นน่ะรดกันทั้งวันเลยความดังความ ที่เขาเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศ พิธีพระราชทานเพลิงศพจัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2514 มีผู้คนมาร่วมงานเป็นจำนวนหลายหมื่นคน ทำให้การพระราชทานเพลิงศพมิตรชัยบัญชา ที่วัดแคนางเลิงจัดไม่ได้ เพราะวัดแคเนี่ย บริเวณ เมนเนี่ยนะ มันกว้างไม่พอที่คนเป็นหมื่นๆจะเข้าไป เพราะตอนที่เอาศพมิตรมาเนี่ย เขาบอกว่ายกศพขึ้นไปบนศาลาเนี่ยเอาออกจากรถแล้วยกขึ้นไปบนศาลาเนี่ย คนไม่เชื่อว่ามิตรตายอ่ะ ข้างบนเนี่ยผมเห็นรูปเฮียชาญเนี่ยรูปสมบัติเมธานี ซึ่งผมจำได้สองคนเท่านั้นคนอื่นเนี่ยก็อาจจะมีพี่กงพี่กรณ์หรือใครแต่ใครพี่เทืองเนี่ย คนไม่เชื่อนะบอกว่าขอดูมิตรหน่อยสิว่าใช่มิตรหรือเปล่าเขาต้องยกศพมิตรมาชูที่หน้าต่างศาลาให้ดู คนถึงยอม ไม่งั้นจะแห่กันที่บนขึ้นไปบนศาลาศาลาก็จะพัง นี่ขนาดนี้เลยก็เลยย้ายมิตรชัยบัญชาเมื่อครบ100 วันไปเผาที่วัดแควัดเทพศิรินทราวาส พอไปถึงวัดเทพศิรินทราวาสก็โอ้โหมันก็ เกิดโอลหม่านไฟหลวงซึ่งเป็นงานพระราชทานเพลิงศพเนี่ยนะ ไฟหลวงรถไฟหลวงไฟรถยนต์หลวงเอาไฟพระราชทานไป เข้าวัดไม่ได้พระองค์ชายเล็กนะพระองค์ชายอนุสรณ์ ต้องประกาศว่า จะเผาเวลา4 ทุ่มไม่เผาแล้วตอนนี้4 โมง 5 โมงไม่เผาแล้วเป็นเผาเวลา5 ทุ่มแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์ อะไรสักอย่างหนึ่งในนั้นเดี๋ยวท่านต้องไปตามฟังนะครับผมจะขออนุญาตไม่เล่าตรงนี้เพราะ ตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่พี่ออสได้เล่าเอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องของเขาผมก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องของคุณมิตรนะครับของคุณมิตรเป็นประวัติคุณมิตรซึ่งผมก็นำมาเล่าให้ท่านฟังนะครับอ้าวทีนี้ก็สมใจอยากละท่านที่ ต้องการให้ผมได้พูดถึงภรรยาของมิตรชัยบัญชาตอนท้ายๆก็มีท่านที่เขียนไว้ใน Google นะครับผมไม่ได้เขียนเองนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จักทั้งสองท่านนี้เลย ใน Google นี่เขียนไว้อย่างนี้ครับว่าก่อนมีชื่อเสียง มิตรเคยมีภรรยาคนหนึ่งชื่อจารุวรรณศรีระวงศ์ หรือว่าสรีระวงศ์เนี่ย อ่านยังไงก็ไม่รู้นะครับต้องขออภัยถ้าผมอ่านนามสกุลคุณพี่ผิดนะครับซึ่งเป็นดาราภาพยนตร์เหมือนกันแต่ว่าเล่นไม่มากนักแล้วก็ไม่ดังเท่าไหร่ แล้วก็ได้แต่งงานอยู่กินกับคุณมิตรชัยบัญชาเมื่อพ.ศ. 2502 มีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อคุณยุทธนาพุ่มเหมนี่แหละที่ผมกำลังตามหาคุณยุทธนาพุ่มเหมอยู่ วันนั้นก็คุยกับคุณพี่อะไรคนหนึ่งที่หอภาพยนตร์เขาบอกว่าไม่มีเบอร์นะ ถ้าคุณยุทธนาพุ่มเหมมีเบอร์ของอาสรนันท์ก็ โทรมาหาหน่อยแล้วกันนะคุณอาอยากคุยด้วยว่า มีความเป็นมายังไงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะคุณอาก็มีความศรัทธาในตัวของคุณพ่อของเธอนะ ส่วนอ่านข่าวไปหลายๆชิ้นก็ไปเจอว่าคุณแม่จารุวรรณของเธอนี่ได้เสียชีวิตไปแล้ว นะและก่อนหน้านั้นเขาก็ได้แยกทางกันกับมิตรชัยบัญชา นะ ทั้งนี้เพราะว่าชีวิตสมรสไม่ราบรื่นเนื่องจากมิตรไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลยต้องทำงานหนักตลอดทั้งกลางวันกลางคืน เรียกว่าถ่ายหนังตลอดเวลาเลย นะและก็ต้อง พูดง่ายๆว่าพาครอบครัวไปกินข้าวไปทำบุญไปไหนไม่ได้เลย คือเปิดเผยไม่ได้ว่ามีเมีย ต้องปกปิดต่อสาธารณชนจนถึง เรียกว่าถึงที่สุดนะเพราะในที่สุดเนี่ยเขาว่า ถ้าครอบครัวไม่เข้าใจกันเนี่ย ก็ถึงเวลาต้องแยกกันถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็ต้องต่างคนต่างไป นะฮะ ไอ้ปัญหาต่างๆมันรุมเร้าเรื่องในครอบครัวซึ่งก็ไม่มีใครก้าวล่วงเข้าไปรู้อะไรมากมายเป็นเรื่องครอบครัวนะ ใน Google นี้เนี่ยก็เขียนไว้ว่าทั้งคู่จึงหย่าจากกันในเวลาต่อมาในราวพ.ศ. 2506 นะฮะ ส่วนลูกชายเนี่ยนะคุณยุทธนานี่แหละตอนนั้นยังเด็กๆตัวเล็กๆนะฮะพี่เชษเขาก็ส่งเสียเงินทองโดยให้พี่เทือง นะ ซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของพี่เชษเขาเนี่ยก็เป็นผู้จัดการดูแลเรื่องนี้จัดการให้ ก็ไม่ได้ทิ้งขว้างไปโดยที่เรียกว่าไม่ได้ดูแลเลยนะฮะ ก็เหมือนอย่างคุณสรพงษ์ชาตรีแหละ เขาก็มีลูก 4 คนนะฮะก็ไปอยู่กับเมียนี้ก็ยังดูแลเมียนอนอยู่แต่ก็มีคนทรยศกับคุณสรพงษ์เหมือนกันว่าเอาเงินไปให้ แล้วก็ไม่เอาไปให้ก็มีเหมือนกันแล้วก็กลายเป็นว่าคนเสียก็คือคุณสรพงษ์ นะ เขาก็เคยบ่นให้ผมฟังอยู่ 2-3 คำแต่ว่าคุณสรพงษ์เขาเป็นคนที่ไม่นินทาใครอยู่แล้วผมไม่เคยได้ยินเขา พูดถึงเรื่องคนโน้นคนนี้ไปทำอะไรเขาเลยนะจริงๆไอ้เจ้าพระคุณคนนี้ คือผมสนิทกันว่า ผมไปเปิดเจอ เช็คเขาเนี่ยเต็มลิ้นชักเลยคุณสรพงษ์นะนี่ขอเล่าข้ามไปนิดนึง นะ ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องความรับผิดชอบในครอบครัวแต่ผมก็ถามว่า แล้วไอ้เช็คพวกนี้มาเก็บไว้ทำไมไม่เอาไปเข้าบัญชี เขาบอกว่าไม่มีตังค์หรอก แล้วผมบอกทำไมไม่ฟ้องมันล่ะ เขาบอกไม่เอาผมไม่ชอบฟ้องใครนี่ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องคุณสรพงษ์แซมมาหน่อยหนึ่งนะเป็นนั้นว่าคุณจารุวรรณก็เขาก็แยกทางกันไปแล้วก็ถึงได้มา อยู่กับคุณ ออสกิ่งดาวดารณีซึ่งตอนที่จะไปอยู่กับพี่ออสกิ่งดาวดารณีท่านไปฟังเถอะ นะ ผมได้เขียนไว้แล้วผมได้เล่าไว้แล้วในเรื่องของคุณมิตรและคุณกิ่งดาวนะครับ ได้เขียนไว้แล้วว่า ตอนที่จะไปอยู่เนี่ย พี่เชษฐ์เขาให้พี่ออสไปพูดกับพ่อกับแม่ของพี่ออสแล้วพ่อกับแม่ของพี่ออสเขาพูดยังไงผมไม่เล่าซ้ำนะท่านไปเปิดฟังซ้ำแล้วกันนะครับ จากนั้นมิตรก็ได้พบรักใหม่และใช้ชีวิตคู่ยังไม่เปิดเผยอีกก็คือ ในเรื่องนี้ก็คือกล่าวถึงพี่ออสกิ่งดาวดารณีนี่แหละซึ่งเป็นภรรยาคนที่สอง นะ โดยผู้ใหญ่ทั้งสองก็รับทราบ แต่ความรักก็ลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ด้วยกัน5 ปีก็วงแตก เป็นอย่างที่ว่าเลยแหละพ.ศ. 2511 หรือ นั่นแหละพี่ออสก็ ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของพี่เชษฐ์ โดยเฉพาะแตกแยกกันก็ไอ้เรื่องสสนี่แหละ ก็ไปเลยไปอยู่เมืองนอกเลยนะ ทั้งที่ทั้งสองคนเนี่ยรักกันปานจะกลืนกิน นะทั้งหึงหวงกันก็โอ้โหสนั่นหวั่นไหวหมด แต่ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะแปลกนะ รักกันมากแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยก็ความจริงไม่รู้ว่า กามเทพเล่นกลหรือเปล่านะ ทั้งที่รักกันมากแต่ชีวิตรักก็ลุ่มลุ่มดอนดอนด้วยทั้งคู่มีความสามารถและมีความมั่นใจในตัวเองสูง ไอ้ความมั่นใจของแต่ละข้างที่มันมั่นใจสูงนี่แหละมันทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ มึงก็เก่งกูก็เก่งไงอย่างที่ผมเคยบอกไงถ้าผัวคิดว่าผัวเก่งแล้วเมียคิดว่าเมียเก่งพอพูดอะไรขึ้นมาสักเรื่องเนี่ยมึงก็เก่งกูก็เก่งเนี่ยนะคุยกันไม่ได้ละอย่าเลิกคุยกันถ้าขืนคุยกันเดี๋ยวก็ตีกันนะแล้วก็ในที่สุดก็มาถึง เลิกกันนะ เลิกกันมันง่ายไง แต่ว่าความล้าวรานเจ็บปวดมันเกิดตามมาเยอะยิ่งมีลูกมีเต้าด้วยกันโอ้ยนี่ก็ยังถือว่าโชคดีหรือโชคไม่ดีไม่รู้พี่ออสกับพี่เชษฐ์เขาไม่มีลูกด้วยกัน นะถ้ามีลูกด้วยกันมันก็ยังจะไปขนาดไหนยังไม่รู้เลย ก็ อันนี้ก็เล่าให้ฟังในตอนท้ายๆของชีวิตของ พี่เชษฐ์นะครับว่านี่ภรรยาคนที่สองก่อนมิตรจะเสียชีวิตไม่นานมิตรก็ได้พบรักใหม่กับคนที่ชื่อสสิธรเพชรรุ่งอันนี้ถือว่าเป็นภรรยาคนที่สามของมิตรชัยบัญชานะ มิตรก็ได้ไปขอกับพ่อกับแม่เองเลยนะ แล้วก็ไปปลูกบ้านให้อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกที่ผมได้เล่านะครับว่า คุณสถิธรเขาก็ต่อว่าต่อขานนะครับว่าให้เงินเดือนเขาใช้เดือนละพันที่อยู่กับกิ่งดาวเราให้เดือนละหมื่น นะแต่ผมก็อธิบายแทนที่กิ่งดาวแล้วนะครับว่าไอ้ที่ให้10,000เอาไปทำอะไรมั่ง ไม่ใช่ให้กิ่งดาวใช้สบายๆนะให้เป็นคนไปจ่ายให้ ให้เป็นเจ้าหน้าที่ไปจ่ายตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นให้แล้ว10,000คิดดูว่ามันจะเหลือไหม นะ ผมก็ขออนุญาตพูดถึงแค่นี้เพราะว่าผมไม่รู้จักคุณพี่สถิธร เพชรรุ่งแต่ว่าคุณพี่สถิธรเพชรรุ่งก็เป็นดารานะหรือว่าเป็นนางงามด้วยมั้งประมาณนั้นนะครับนะประมาณนั้นทีนี้สุดท้ายก่อนที่จะจบประวัติของมิตรชัยบัญชาตรงนี้เขาก็ Google ก็ได้เขียนเอาสดุดีไว้นะครับซึ่งผมควรจะได้พูดถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ฟังที่ฟังเรื่องมิตรชัยบัญชาก็ควรจะได้รับทราบเลยว่ามิตรชัยบัญชานั้นเขาบอกว่า เป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนตรงไปตรงมาจริงใจจริงจังตั้งใจทุ่มเทเต็มที่ ละเอียดมีวินัยตรงต่อเวลาสุภาพอ่อนน้อมมีอัธยาศัยไมตรีอารมณ์ดี นี่คือนิสัยของมิตรชัยบัญชาไม่จู้จี้จุกจิกไม่ขี้บ่น แต่ชอบสั่งสอน และ ถ้าสอนไม่เข้าใจมักจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะ นิสัยที่ไม่ดีของพี่เชษฐ์ก็คือเป็นคนแข็งนอกอ่อนในเป็นคนใจอ่อนอ่อนไหวง่ายหูเบามีเมตตาช่างสงสารเห็นใจผู้อื่น จนบางครั้ง เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด นะฮะคร่าวๆนี่คือนิสัยของมิตรชัยบัญชาประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายที่ผมจะสรุปตรงนี้ก็คือว่า ไม่รู้เป็นอะไรเขาบอกมิตรชัยบัญชาเนี่ย ให้หวยแม่นมาตั้งแต่เขายังไม่ตาย เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วตัวมิตรชัยบัญชาเองก็พูดว่าที่เขาให้หวยแม่นเนี่ยเพราะเขาเป็นลูกโทน คนที่เป็นลูกโทนเนี่ยเขา มีอะไรดีอย่างไม่รู้วาจาพูดออกไปเนี่ยพูดอะไรเป็นไอ้นั่น มีดาราหลายคนเก่าๆเคยมากราบมิตรชัยบัญชาขอเลขหน่อยเถอะว่าไอ้เชษ นะ แล้วก็ได้จริงๆนะดาราเก่าๆรุ่นลุงลุงอ่ะ รุ่นลุงลุงเนี่ยเขามาขอหวยพี่เชษพี่เชษก็ให้จริงๆนะฮะ ก็ ถือว่าวันนี้ผมได้เล่าเรื่อง มิตรชัยบัญชาให้ท่านฟังอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระลึกนึกถึงมิตรชัยบัญชาก็อย่าลืมนะครับ ทำบุญไปให้บ้าง ไม่ต้องรอถึงวันที่8ตุลาหรอกครับทำบุญเมื่อไหร่ก็ได้ทำบุญที่ไหนก็ได้อุทิศให้กับ มิตรชัยบัญชาหรือ พันจ่าอากาศโทพิเชษฐ์ พุ่มเหตุนี่คือมิตรชัยบัญชาครับวันนี้รายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์ ได้ดำเนินเรื่องราวชีวิตมิตรชัยบัญชามาจนถึงตอนจบนะและก็จะกลับไปต่อเรื่องราวของบันทึกรัก นะมิตรชัยบัญชากับกิ่งดาวดารณีในตอนต่อไปสำหรับมิตรชัยบัญชาวันนี้ถือว่าจบนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังเรื่องราวของมิตรชัยบัญชาจนจบขอให้ทุกท่านโชคดีและพบกันใน ตอนหน้าเรื่องของมิตรและกิ่งดาวต่อครับวันนี้สวัสดีครับ